ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนเมษายน เดือนที่มีแต่เรื่องพิเศษพิเศษ เช่น วันที่ 1 เมษายนก็คือวัน April Fool Day 7 เมษายนวันอนามัยโลก ซึ่งประเทศไทยเราในช่วงเมษามีอะไรหลายอย่างที่พิเศษเหมือนกัน เช่น วันสงกรานต์ในวันที่ 13-15 เมษาเทศกาลสำคัญของไทยประจำเมษา และ exclusive ไปก่อนนั้นก็คือ เมษาหน้าร้อนระดับชิบหายคายไม่ออกหนีไม่รอดเพราะโดนทุกจังหวัดล่าสุดจัดไปยัน 40-42 องศาเซลเซียส โอ้ยแอร์ที่บ้านเราไม่อยู่แล้วช่วยด้วย อย่าว่าแต่สงกรานต์เลยว่าจะได้ออกไปเล่นไหม แค่ผมเดินออกไปนอกบ้านไม่กี่ก้าวรองเท้าผมก็เดือดเหมือนกระทะตั้งไฟแล้ว พอร้อนมากๆก็ไม่อยากออกนอกบ้าน พอออกนอกบ้านไม่ได้ก็อดเล่นสงกรานต์ไปแบบน่าเสียดาย แต่ไม่ต้องเสียใจ แค่อยู่บ้านก็ได้ดูสิ่งสวยงามในวันสงกรานต์แบบเต็มเดือนเลย เพราะวันนี้ผมจะมาป้ายยาทุกคนให้รู้จักเกม Yggdra Chronicle เกม RPG Turn Based สไตล์อนิเมะญี่ปุ่นจากค่าย BonfireGathering ซึ่งมี CEO นำโดยพี่โอ๊ตปราโมทย์ศิลปินชื่อดังที่หลายคนรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกับสงกรานต์มันเป็นเกมแนว turn-based ไม่ใช่เหรอ
<coughs> ไม่ฟังก่อนนะ ที่หยิบเกมนี้มาบอกก็เพราะว่ามันมีอีเวนต์วันสงกรานต์ในเกมนี้ไง เมษายนนี้ทางเกม Yggdra Chronicle เขามีอัปเดตสุด Exclusive มาเซอร์ไพรส์ชาวไทยทุกคนในรูปแบบอีเวนต์ธีมสงกรานต์ทั้งแผนที่ด่านประเทศไทย กิจกรรม login รายวัน เนื้อเรื่อง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวละครเอริกาชุดสงกรานต์ที่เป็นตัวพิเศษที่มีแค่ในเซิร์ฟไทยเท่านั้น จริงๆจะบอกว่าทุกอย่างที่ผมพูดมาข้างต้นน่ะมัน Exclusive มากเลยนะ เพราะอีเวนต์นี้ Only Thailand เท่านั้น พิเศษสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลย เพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเกมเขามีอะไรให้เราบ้าง และแน่นอนว่าผมจะมาป้ายยาทุกคนถึงความน่ารักของเอริกะสงกรานต์เอง รวมถึงตัวเกมด้วย เพราะงั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จงเข้าร่วมลัทธิเอริกะซะ เรามาพูดส่วนแรกกันเลยดีกว่านะ สิ่งแรกที่ผมจะพาชมในอีเวนต์สงกรานต์นี้ก็คือเอริกะสุดสวยคนนี้ ไม่ใช่ร่างนี้นะ ผมหมายถึงร่างสงกรานต์น่ะสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าผมเปิดเกมนี้มาตัวแรกที่ผมสนใจเลยก็คือเอริกะ นั่นคือความประทับใจแรกของผมที่ทำให้ผมได้มาเล่นเกมนี้ และยิ่งมารู้ข่าวอัปเดตสงกรานต์และเห็นชุดใหม่ของเอริกาอีกก็ โอ้โห ของโคตรดี เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนางคร่าวๆแล้วกันนะครับ เอริกะเป็นหนึ่งในสมาชิกของโรงเรียนเซนต์โรสแมรี่ เกิดวันที่ 20 มิถุนาราศีเมถุน เดี๋ยวราศีเดียวกับผมเลยนี่ แถมวันเกิดก็ใกล้กับวันเกิดของผม 28 มิถุนาด้วย เฮ้ย หรือว่าเราจะเกิดมาคู่กัน อายุ 16 ปี Wait what สูง 163 หนัก 45 สิ่งที่ชอบก็คือแมว ของอร่อย เพื่อนกลุ่มวาลคิรี่ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือ ความน่าเบื่อ การเรียน บรรยากาศเครียดๆนิสัยเป็นคนที่ซุ่มซ่ามซุกซน แต่ก็เป็นคนที่ฉลาดที่ดีคนหนึ่งเลย เข้ากันได้กับทุกสถานการณ์ เนี่ยแหละสเปคผม โดยในอีเวนต์นี้เราจะได้เห็นเอริกาในชุดสาวไทย ซึ่งชุดที่ใส่นั้นก็คือชุดสบายนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งชุดไทยที่ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เฮ้ย เอาจริงๆป่ะ แค่ชุดปกติผมก็ชอบแล้ว ยิ่งมาเห็นชุดไทย อันนี้คะแนนความชอบผมก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ เฮ้ย จะบอกว่าชุดไทยมันก็สวยงดงามไม่แพ้ชุดอื่นๆเลยนะ แล้วสีที่เขาดีไซน์มามันก็ลงตัวกับตัวละครเอริกาพอดีเลย เฮ้ย เอาจริงๆมันลงตัวกันดีมากเลยนะ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือนี่เป็นรักแรกของผมเลยก็ได้นะ และลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเอริกาชุดสงกรานต์จะมีสิ่งที่ไม่เหมือนวาลคิรี่ตัวอื่นๆเลยนั่นก็คือ เสียงพากย์ไทยแท้ๆนั่นเอง โดยคนที่ให้เสียงพากย์ไทยนั่นก็คือคุณเจน เป็นอดีตสมาชิกวง BNK48 ที่เชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเสียงพากย์ไทยประมาณนี้เลยนะครับ
สวัสดี นี่เอริกาเองนะ ชุดนี้มันดูไม่เหมือนชุดทั่วไปใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้าง เธอชอบไหม
เครื่องเป่าความรัก เดี๋ยวต่อไปผมจะพาชมเนื้อเรื่องของตัวละครเอริกาชุดสงกรานต์กันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร เอาแบบรวบรัดเลยละกันนะครับ เนื้อเรื่องนี้จะเป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมของอีเวนต์วันสงกรานต์นะครับ โดยเรื่องมันก็จะเริ่มต้นประมาณนี้นะครับ เปิดมาหลังจากที่เอริกาไล่ปราบ monster แถวเกาะเบอร์เทนได้ นางก็ได้เจอกับรูปปั้นหินแปลกๆตกอยู่แถวนั้น แล้วก็เก็บเอากลับไปด้วยซะงั้น ซึ่งรูปปั้นนั้นก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดนั่นเอง ตัดมาที่ห้องชมรมวาลคิลี่ เอริกากำลังทำความสะอาดรูปปั้นอยู่ โดยโซเนียกับรุ่นพี่ดาโกดิก้าได้กลับมาพอดี ทั้ง 3กำลังพูดคุยเล่นสักพักอยู่ๆ ก็มีแสงสีทองสว่างออกมาจากรูปปั้นสว่างไปทั่วห้อง แล้วก็ได้ดึงทั้ง3สาววาร์ปเข้าไปในต่างโลกทันที พอตื่นมาทั้ง3ก็โผล่มายังสถานที่ประหลาดที่พวกนางไม่รู้จักกัน แต่คนเล่นรู้จักอย่างดีแน่นอน เอริกะ โซเนีย ดาโกนิก้า ได้มาอิเซไคมายังประเทศไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี พวกนางได้เดินสำรวจสักพักก่อนที่จะได้พบกับนักบวชที่นี่ ที่มองยังไงยังไงนี่มันก็คือพระภิกษุสงฆ์ชัดๆ
พระมา
พระจริงด้วย นักบวช
ทำไมพระกูหน้าหวานขนาดนั้น
หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้แนะนำทั้ง 3 ถึงสถานที่เทศกาลสงกรานต์พร้อมกับบอกเรื่องคนต่างแดนที่เข้ามายังประเทศไทยด้วยว่าถ้าพวกโยมจะกลับโลกเดิมนั้น จะกลับได้ก็ต่อเมื่อเทศกาลสงกรานต์จบเท่านั้น ก่อนที่พระสงฆ์ท่านจะพาสาวๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับบรรยากาศ และนี่ก็คือหน้าตาชุดที่พวกนางได้ใส่ มันเป็นโอ้ my god ชุดเอริกาก็ว่าสวยแล้วนะ ชุดของดาโกนิก้านี่มันจัดเต็มยิ่งกว่า โอ้โห ไอ้หนักสุดคืออะไรรู้ไหมขวาทั้งขวา เอริกาจ๋าถ้าไม่ว่าอะไรผมขอนับดาโกนิก้าเป็นรักแรกพบอีกคนนึงได้ไหมครับ เมื่อสามสาวเล่นน้ำจนหนำใจก็มาพักผ่อน แต่ยังไม่ทันได้พักอยู่ๆก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ชาวบ้านพบว่าน้ำที่เล่นสงกรานต์มันปนเปื้อน เป็นเพราะฝีมือพวก monster นั่นเอง เอริกะ โซเนีย และดาโกนิก้าเลยอาสาไปช่วยปราบ monster ตัวนั้นที่เป็นตัวต้นเหตุ โดยมันมาจากแหล่งน้ำที่มันอยู่ใกล้หมู่บ้าน เมื่อมาถึงก็พบกับ monster คล้ายกับงูยักษ์สามหัว ให้เดานะ ฝีมือแกใช่ไหม ทั้งสามสาวได้ร่วมกันช่วยปราบ monster จนสำเร็จ ซึ่ง MVP ผมขอยกให้เอริกะเลยเพราะนางใช้พลังอีเทอร์ในตัวนางจัดการนั่นแหละ ก่อนที่น้ำในหมู่บ้านจะกลับมาปกติ และเทศกาลสงกรานต์ก็ดำเนินไปจนจบอย่างราบรื่น ชาวบ้านต่างพากันขอบคุณรวมถึงพระสงฆ์ด้วย พระสงฆ์จึงตอบแทนโดยการมอบชุดสงกรานต์ให้ทั้งสามเป็นของขวัญที่ระลึก ก่อนที่รูปปั้นหินเจ้าเก่าจะโผล่มาและส่องแสงพาสามสาวกลับไปยังโลกเดิมทันทีโผล่กลับมายังห้องชมรมในโลกเดิมของพวกนางเอง ในสภาพชุดสงกรานต์ด้วยนะ ก่อนที่เอริกาจะทิ้งท้ายตัดจบไปว่า หิวอะไปหาอะไรกินกัน และนั่นก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดของเอริกาสงกรานต์และอีเวนต์สงกรานต์นี้นะครับ เราพากันชมความสวยความงามของเอริกามาเยอะมากพอแล้วแต่เอาจริงๆผมชมได้อีกนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราพามาดูความสามารถของนางแบบคร่าวๆกัน เอริกะสงกรานต์นะครับ เป็นตัวละคร 3 ดาวธาตุพืช และยืนอยู่ตำแหน่งหลังสุด skill ที่ 1 นะครับ ท่วงท่าคารวะ จะใช้โจมตีเป้าหมายเดี่ยว โดยเลือกจากศัตรูด้านหน้าสุดแถมยัง buff ให้ตัวเองอีก เพิ่มพลังโจมตี 2 turn และเพิ่มเติมคือดูดเลือดมาฟื้นฟูตัวเองได้ด้วย 1 turn skill ที่ 2 นะครับ วารีชำระล้าง เป็น skill buff ให้เพื่อนเราทั้งหมดทำให้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อเป้าหมายที่แพ้ทาง 2 turn แพ้ทางที่ว่าก็คือตามรูปนี้เลยนะครับ ในเกมจะมี 3 ธาตุแต่ละธาตุจะแพ้ทางอะไรก็ตามรูปที่มันชี้ขึ้นเลย และยังสามารถล้าง debuff จากศัตรูได้อีกด้วยนะครับ skill Ether Plus หรือท่าไม้ตายของเอริกะคำอธิษฐานอันแรงกล้าจะใช้โจมตีศัตรูที่เป็นแนวนอนทั้งหมด และเรายังสามารถเลือกได้ว่าจะตีแถวไหน ตีเสร็จแถมเอฟเฟกก็คือ ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรู 2 turn และเพิ่มสถานะน้ำแข็งกัดใส่ศัตรู สร้างความเสียหายให้กับศัตรู 2 turn อันนี้แหละของดี และสุดท้าย buff ให้กับตัวเราเองอีก ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูจะทำให้ความเสียหายมันคงที่ 1 turn ก็คือหมายความว่าเมื่อกดท่าไม้ตายเสร็จเนี่ย ตามด้วย skill อื่นมันก็เท่ากับว่าแรงคงที่ไม่มีแกว่ง และแม่งก็จะแรงมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแอนิเมชันท่าไม้ตายกันสักหน่อยดีกว่า
จงรับไป พลังที่แท้จริงแห่งผืนน้ำยา
skill ติดตัวหรือ passive นะครับท่วงทำนองแห่งดวงดารา เมื่อใช้ท่าไม้ตายการโจมตี critical เพิ่มขึ้น 15%แถมยัง stat ได้สูงสุดถึง 150%อีกด้วย โอ้โห โคตรเยอะเลยแฮะ บอกได้เลยว่า monster โดนทีแทบไม่มีจุดยืนเลย ตัวโคตรดีแบบนี้แนะนำว่าอย่าพลาดนะครับ แน่นอนใครอยากได้วิธีเอาตัวละครเอริกะง่ายๆเลยนะครับ ก็คือได้จากตู้กาชาพิเศษราชินีแห่งผืนน้ำเป็นตู้ที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ และตู้กาชาตู้นี้เป็นตู้ที่โคตร limited เลยนะครับ เพราะมันมีเฉพาะอีเวนต์ในเซิร์ฟไทยเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าจะไม่ได้ กาชาเกมนี้เขามีระบบการันตีให้ตู้ตัวละครเอริกาการันตีอยู่ที่ 80 roll เพราะงั้นอย่าลังเลรีบโหลดมาเล่นตอนนี้มีโอกาสได้ชัวร์ๆนะครับ เพราะตอนผมเล่นก็สุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันยังมีตู้กาชาคู่หูตัวใหม่สุด limited ที่ช่วยเพิ่มพลังให้เหล่าวาลคิรีของคุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ใครอยากได้ไฮด้าหรือกิ้งก่าก็มีให้กดอยู่นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาดูส่วนของอีเวนต์สงกรานต์นี้กันนะครับ และจะแนะนำระบบเกมคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน เปิดอาณาจักรใหม่ที่ใส่ความเป็นไทยแบบจัดเต็ม พร้อมให้คุณและเหล่าวาลคิรีเข้าไปสำรวจเพื่อพบเจอกับ monster ตัวใหม่ที่มีเฉพาะเซิร์ฟไทยเท่านั้น เดี๋ยวนะ ไทยเรามีไฮด้าด้วยเหรอวะ เนื้อเรื่องอีเวนท์ที่ทำมาใส่ความเป็นไทยแบบจัดเต็มโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็จากที่ผมพูดก่อนหน้านั้นไปนะ โดยในกิจกรรมนี้จะให้เคลียร์ด่านต่างๆ และเมื่อไปถึงด่านสุดท้ายก็จะมีบอสให้ตี เลือกเอาเลยแล้วกันนะครับว่าคุณอยากจะตีกิ้งก่าน้อยหรือจะต่อยกับไฮด้ายักษ์ เมื่อตีสำเร็จเราจะได้ไอเทมหยดน้ำลึกลับ เป็นไอเทมประจำอีเวนต์นี้ โดยมันสามารถเก็บสะสมเพื่อไปแลกรับเศษตัวละคร เศษคู่หูในอีเวนต์นี้ รวมถึงนำไปแลกไอเทมอื่นๆ อีกมากมายในร้านค้าอีเวนต์นี้ด้วย ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ ผมจะแนะนำระบบคร่าวๆให้แล้วกันนะครับ เกมมันเป็นเกมแนว Turn Based ซึ่งเราจะต้องส่งวาลคิรีลงสนามไปลุยตามด่านต่างๆ โดยเราสามารถเอาไปได้สูงสุด 5 ตัวละคร โดยแต่ละตัวจะมีตำแหน่งการยืนที่ไม่เหมือนกัน มีทั้งข้างหน้า ตรงกลาง และข้างหลัง วิธีเล่นก็คือให้เราจ่ายการ์ด skill ตัวละครเลยว่าเราจะ action ยังไงก่อน แต่เลือกดีๆนะ เพราะว่ามันมีจำนวน action จำกัด โดยเมื่อเราหมด action ของเราแล้ว มันก็จะไป action ของศัตรูแล้วก็ทำวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า fight จะจบอะนะ ส่วนการ์ดไหนที่เราไม่ได้จ่ายไป มันก็จะอัพระดับขั้น skill เพิ่มขึ้น ซึ่งมันอัพได้สูงสุดระดับที่ 3 ทุกครั้งที่เราจ่าย skill ไปมันจะเพิ่มหลอดค่า Ether Blast หรือท่าไม้ตายนั่นแหละ เมื่อหลอดเต็มจะมีการ์ดพิเศษเป็นการ์ดท่าไม้ตายโผล่ขึ้นมาเพิ่มเติม เราสามารถใช้การ์ดนี้เพื่อสาดท่าไม้ตายใส่ศัตรูได้ แต่ใช้ดีๆนะ มันนับจำนวน action ด้วยนะ ซึ่ง skill แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน เช่น พวกแท้งจะยืนอยู่ข้างหน้า skill สาย heal สายแปะ debuff ใส่ สายโจมตี สายหลอยหลัง ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นเลยนะครับว่าแต่ละตัวจะมีความสามารถอะไรมั่ง ทีนี้เรามาพูดถึงระบบกาชากันสักหน่อยดีกว่า เกมนี้ระบบกาชาจะมีการันตีนะครับไม่ต้องห่วง การันตีจะขึ้นอยู่บอกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครกดได้ 3 ดาวแล้ว แต่มันไม่ใช่ 3 ดาวหน้าตู้ หรือรู้จักกันในนามดีว่าหลุด rate ครั้งต่อไปเกมจะการันตีตัวละคร 3 ดาวหน้าตู้แน่นอน ไม่มีหลุด rate ซ้ำสองสำหรับผู้เล่นใหม่ เขาจะมีตู้กาชาตู้นี้ให้ด้วยนะครับสุ่มกาชาตามหาวอลคิรี่ที่คุณชอบกันได้เลยถึง 100 ครั้ง ถ้าคุณกดกาชาแล้วยังไม่พอใจ เขาจะมีโอกาสให้คุณกดใหม่ได้ถึง 100 ครั้ง จนกว่าคุณจะเจอตัวละครที่คุณถูกใจนั่นแหละ แล้วจึงค่อยกดยืนยันรับ และตู้กาชาตู้นี้ก็จะหายไปทันที ถ้าคุณกดรับยืนยันแล้ว ตู้นี้การันตี 3 ดาวแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วง และยังมีส่วนของรางวัล login อีเวนต์ฉ่ำๆด้วย ทั้งตั๋วอัญเชิญวาลคิรี่และอัญเชิญคู่หูสูงสุดถึง 10 ใบ แค่เข้าเกม login มารับของทุกวันก็รับไปเลยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งเป็นอีเวนต์สงกรานต์ด้วยก็ยิ่งได้รับของหนำใจไปเลย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Yggdra Chronicle จริงๆ ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายให้ลองเล่นในเกมนี้นะครับ ถ้าอยากสัมผัสแบบเต็มรูปแบบก็สามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ใต้คลิปนี้เอง รีบโหลดกันมาเล่นนะครับ เพราะกิจกรรมมีอีเวนต์สงกรานต์ที่ผมบอกไป มันเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนจนถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้น เพราะงั้นตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ทั้งเดือนนะครับ ใครเบื่อๆไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปเล่นสงกรานต์นะ แนะนำเกมนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ยาที่ผมนำมาป้ายยาทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมขอลาไปเล่นน้ำกับเอริกะสุดสวยและรุ่นพี่ดาโกนิก้าสุดเซ็กซี่ก่อนนะครับ อ้าวอ้าวไหนบอกแค่เอริกะคนเดียวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน รุ่นพี่ดาโกนิก้าเขารู้จักกับเอริกะกัน ขอเพิ่มคนนี้เป็นรักแรกพบอีกคนนึงได้ไหมน่ะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่าน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับใครที่โหลดสนใจเกม Yggdra Chronicle ก็สามารถหาโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนทุกคนนะครับ สวัสดีครับอ้อแล้วก็ใครที่ไปเล่นสงกรานต์ก็ขอให้เล่นสนุกกันทุกคนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเองด้วยแหละ เพราะว่าข้างนอกแม่งร้อนชิบหายเลย